เอฟ ซี นี่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ใจบุญทุกท่านนะครับ ผมเอ็ดดี้คิงนะครับ
สวัสดีครับ ผมรัฐสรเบียบครับ สวัสดีสุภาพสตรีสุภาพบุรุษนักบุญทุกท่านครับ
สวัสดีไปถึงท่านที่รับชมการถ่ายทอดสดอยู่ทางบ้าน ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศนะครับ เราถ่ายทอดสดไปถึงร้อย
ครับ ห้าสิบแปดประเทศครับ
โอ้โห คุณนี่ตัวเลขแม่นมากเลยนะคุณรัฐสารเบียบนะ
ครับผม ท่องมาครับ
โอ้ความจำคุณดีมากเลยนะฮะ
ใช้ได้ไหมครับ
ครับผมสุดยอดนะครับอ่าวันนี้ก็มาเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วจะสิ้นเดือน
เราต้องก็มีสลับบรรยากาศ
จะสิ้นเดือนอะไรฮะเดือนอะไร
ตุลา
ตุลาคมนะครับ ในวันอาทิตย์หน้าวันที่สองพฤศจิกายน
ครับ
เป็นวันอะไรฮะ
เป็นวันวันอะไรนะ
อ้าว
วันเสาร์มั้ง
พี่เอพี่
อ๋อเป็นวันทอดกฐินครับ
อาจารย์
เป็นวันทอดกฐินครับ เป็นวันทอดกฐินที่
พี่พี่เอ็ดดี้ชอบแกล้งพี่เอ็ดดี้ชอบแกล้งพี่รัฐเรื่อยเลยอ่ะ
ครับเขาชอบเขาอย่างเงี้ยแหละครับเขาชอบอำเขาชอบอำครับ
เออ
วันที่สองมานะครับ วันที่สองมาทอดกฐินกันนะครับณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับ
ครับ ครับท่านที่ตั้งใจมาทอดกฐินก็ขอเชิญกันนะครับที่วัดพระบาทน้ำพุส่วนท่านที่จะมาทำโรงทาน
ครับ
นะครับโรงทานก็มาก็ได้เลยนะไม่ต้องจองไม่ต้องจองวนไปเรื่อยๆวนไปขับรถวนไปนะวนนะตรงไหนว่างเสียบปุ๊บเอา
ครับถูกต้องครับ
เอาอาหารลงเอาน้ำลงเอาอะไรลงได้เลยเนาะจ้านะครับ
เอาถังที่มีเงินติดติดนะฮะที่จะมาร่วมถวายนะครับ
ครับ ครับผมนะครับ
มามาร่วมตั้งได้เลยนะครับ
จ้าวันนี้ดูเหมือนว่าเอ๊ะทำไมเราบางๆไปฮะคุณรัฐสารเบียบครับ
รู้สึกว่าทีมงานของ
ไหว้พระ
วัดที่วัดจะไหว้พระเก้าวัดยังไม่มา
เอาอย่าพูดอะไรนะคุณฮะตอนนั้น
ไหว้พระไหว้พระเก้าวัดยังมาไม่ถึงครับ
วัด อ๋อยังมาอ๋อเพราะว่าเส้นทางใช่ไหมคุณบี
อีกแล้ว ใช่ทางทางมันจะปิดพี่
ครับ
ทางจะปิดเราต้อง
ทางที่เรามาทางวัดหนองบัวขาวนะ
อ่า ใช่จะปิดทางเพราะเขาทำท่ออยู่
ทางเขาปิดอยู่ โอ้โหแล้วเป็นรถบัสนี่จะกลับลำบากนะ
ปกติปกติ ปกติเต็มแล้วครับตอนนี้เข้ามาไม่ได้ครับเขาปิดทาง
ครับ ครับผมนะฮะ
ก็เลยไปอ้อมกันนะครับตอนนี้ไปทางนี้
ก็ฝากไว้ถึงอาทิตย์หน้าเลยนะวันเสาร์หน้านะ
เราก็ไปเข้าไปเข้าทางนู้นรถบัสไปเข้าทางเส้นใหญ่
ครับฝากไว้ถึงวันเสาร์หน้าเลยถ้าใครนำรถบัสมานะครับก็มาทางทางค่ายเอราวัณ
ครับผม
นะครับจะมีเส้นทางมาทางวัดน้ำจัน
สำหรับ
ผ่านทางวัดน้ำจันทร์เข้ามานะครับ
เนาะ
แล้วทางทางวัดบอกแล้วว่านักดนตรีวงนักสลันคราวหน้า
ครับ
ทางกองทัพบกจะเอาเฮลิคอปเตอร์ไปรับพวกเรา
ไปรับเลยเหรอฮะ
แล้วก็ไปโยนทิ้งแถวสนามหลวง
คุณรับไปด้วยหรือเปล่าฮะ
ไปฮะไป
เอาคุณรัฐไปโยนทิ้งอุ้ยคุณจะทำอย่าง
ทำไม
น้องน้อง
นี้คุณรัฐไม่ได้นะ
ถามน้องทัศน์น้องทัศน์บอกประมาณเดือนหนึ่งพี่บีเดือนหนึ่ง
โอ้ครับผมอ้าวมาแล้วมาแล้วนู่นโอ้โหสวัสดี
สวัสดีครับคุณชินครับ
นะ ไหว้พระเก้าวัดลุงชินนำมาเรียบร้อยแล้วครับอ้าวเพราะว่าถนนมันทำอยู่เนาะก็เลยหาทางเข้าลำบากหน่อยแล้ววันนี้ศิลปินเป็นใครครับคุณรัฐสรเบียง
โอ้โหไม่อยากจะพูดดูชุดผมสิ
โอ้โหชุดคุณนี่ล้านนาเลยนะฮะเนี่ย
ดูชุดผม
โอ้โหมันพื้นบ้านเป็นผ้าฝ้ายนะฮะ
แล้วก็วันนี้รู้สึกว่านักร้องจะแต่งตัวใกล้เคียงกับผมมาก
โอ้โห
คุณนัดกันไว้หรือเปล่านะเนี่ยกับนักร้องเนี่ย
ดูดูนักดนตรีนักดนตรียังแต่งเป็นเหนือเลยเห็นไหม
โอ้
เออ
นะครับโอ้
เออใช่คล้ายๆมากเลย
นะ มีลายไทยหมดเลยนะครับ
ใช่
เหมือนกันเลย
นะ
มีพี่เอ็ดดี้เป็นหยำอยู่คนเดียว
เหมือนกันมาก
โอ้อันนี้อันนี้เป็นเสื้อไหมนะ
นี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
ไหมเสื้อไหม
เออลายไทยลายไทยนะฮะมันเป็นเสื้อไหมนะฮะ
อ๋อ ครับผม
นะคุณนี่คุณอะไร
หมายตรงไหนครับ ไหนตรงไหน
เอา
เอ้าเป็นศิลปินศิลปินเป็นทั้งดาราภาพยนตร์เป็นนางเอกนะฮะ
ถูกต้องครับ แล้วก็เป็นเจ้าของห้องอัดเสียงด้วย
นะฮะ เป็นเจ้าของห้องอัดเสียงด้วยเหรอ
ครับผมเคยไปอัดกับท่านมาครับ
คุณเคยไปอัดมาแล้วเหรอฮะ
ครับเพลงธรรมะท่านเคยให้ผมไป
อ๋อธรรมะธรรมโมนะจ๊ะ
ร้องมา เพลงธรรมะอยู่เพลงหนึ่งตอนนี้อยู่
ยังจำได้ไหมยังจำได้ไหม
อยู่อยู่ในอ่าเปิด YouTube ดูแล้วกันเปิด
คุณยังยังจำสักสักสักท่อนหนึ่งได้ไหมสักท่อนหนึ่งได้ไหม
YouTube ฟังแล้วกันครับ นะครับ พุทธังสรณัง
โอ้โหแผ่นเลย
ชามิ ธัมมังสรณัง คัจฉามิ
ผมว่าไม่ใช่แล้วอันนี้ผมผมเปิดฟังมาตั้งแต่เด็กแล้วของอินเดียเขาฮะแม่คุณรักนี่คุณ
มันเป็น intro เพลง
อ๋อนะครับ
intro ของเพลงสวดมนต์
เอ้าคราวนี้ทำไงพวกเราเตรียมตัวนะครับ มาพบกับ
คุณไก่
ไก่จ๋า ดูเหมือนว่าเสียงใคร
เป็นเสียงของคนเป็นไทย
มันมีเสียงคนร้อง คุณไก่ปริศนาวงศ์ศิริครับปรบมือต้อนรับนะครับ
เสียงปรบมือต้อนรับ